สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ค่ะ มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
ครับเป็น
อยู่ไสนี่เก่ามาเชีย
วัดเขาช่องชาติครับผม ครับหนองบัวซ้อครับพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวน้ำเชียบอกว่า
นี่ก็ยังบอกอย่างอยู่นี่
ค่ะท่านผู้ชม
ช่องชาติ
งามงามค่ะ
ครับ
ทางขึ้นมากอะ สั้น
ครับผม
ค่ะ
บดเขียวจักหน่อย
ค่ะท่านผู้ชม
เอา
เบิ้งน้ำเสียใจเบิ้งค่ะ อันนี้ เดี๋ยวจะมีขึ้นไปอีกเนาะ
เป็น แม่น
ค่ะ จะขึ้นไปอีก เห็นว่าก็ว่าเชื่อว่าเส้นทางนี่ เป็นทางผ่าน
แม่นลัดไปหนองบัวลำพูได้ครับผม
ไปหาแม่น้องบัวก็ได้
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นค่ะ วัดเพิ่นสั่งอยู่เทิงภูเนาะ
ครับ
ค่ะ คลิปนี้น้ำเสียสิพาไปตามแนวทาง อ่าเลขผู้ไม่ออกนามเลขบนเพิ่นเนาะ
ครับผม
ค่ะหน่อยคูเนาะค่ะท่านผู้ชมหน่อยคูงวดว่าหันเพิ่นบ่ได้ให้เพิ่นให้ตาราง
ครับ
ลางเพิ่นกับเขาสามสองตรงๆ
แม่น
ค่ะ อ่างวดนี้เพิ่นก็เลยให้น้ำเชี่ยมาค่ะท่านผู้ชม เลขบนค่ะ นี่ค่ะขอบพระคุณแนวทางผู้ใหญ่ใจดีไม่ออกนามเลขบนเนาะ
ครับผม
ผู้เดียวกันเด้อค่ะกับเลขลางเนาะ
ครับผู้เดียวกัน
ค่ะคนเดียวกันค่ะสาธุเด้อปูเอ้ยค่ะอธิษฐานเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมข้างหลังปูเป็นภูเขา
อ่า เป็นวิวแม่น
บ่เฒ่า
เป็นหน้าผาครับผม
ผู้น้ำเชี่ยคือสิบ่ขึ้นหรอกค่ะท่านผู้ชม
ไม่เชื่อว่างไปทั้งขางกันเลย
สิพาไปทางข้าง สิเก็บบรรยากาศไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะคลิปต่อไปน้ำเชี่ยจะนำเสนอเลขของ พ่อชลบุรี
ครับ
ค่ะ หกสามตรงๆค่ะ หกสามตรงๆค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิพาไปเก็บภาพบรรยากาศอีกเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาไปเบิ่งแนวทางตัวเลข ผู้ไม่ออกนามเลขบนเนาะ
ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม เลขล่างไม่ออกนาม แม่น
ครับ
คักเนาะเฒ่า
ตรงๆเลยครับผม
อืมอยากได้แบบนี้เด้
เฮ้อล่างเป็นล่างสามคู
ค่ะ อันนี้ก็คักคือกันเด้อเฒ่า
ครับ
นี่ แม่กทม เดี๋ยวแม่มานะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นพังเพิ่นเพิ่นรออยู่เพิ่นจะไปเอาค่ะข้อมูลอยู่ในหัน
ครับ
อัน เพิ่นโทรมาบอกเมื่อวานเนาะเฒ่า
แม่นครับ
ค่ะ แม่ว่าถ้าซะก่อนเด้อน้ำเสียเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ไล่มาถามก็มีค่ะแล้วก็เพิ่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปแม่คือนั่นออกแท้ค่ะ อันโทรศัพท์เพิ่นพังค่ะท่านผู้ชมเพิ่นไปซ่อมอยู่ ค่ะ รอเพิ่นก่อนค่ะ สามสองแหน่เฒ่า นี่ค่ะท่านผู้ชมล่างนี่น้ำเสียปล่อยจะตองวดไปแล้วเด้อค่ะ เพิ่นมีบนพร้อมน้ำเสียก็เลยนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะไม่ ไม่ไม่ซ้อมแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอา บนเด้อค่ะท่านผู้ชมเบิ่งบนเพิ่นไปก่อนก็ได้ค่ะ บนเพิ่นให้หลักร้อยหากับเก่าเนาะ
ครับ
หากับเก่าหลักสิบเพิ่นให้เจ็ดตัวเดียว ค่ะเจ็ดตัวเดียวค่ะ หลักหน่วย ปัดร้อยสิบหน่วยเพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งค่ะ
ครับ
ศูนย์กับหนึ่ง ค่ะ สองตัวบนเพิ่นให้เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง ค่ะ สามตัวบนเพิ่นให้ห้า เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดหนึ่งถ้า เอฟ ซี อยากตัดอยากเอาหามาลองเบิ่งก็ได้คือ ห้าศูนย์ก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ ห้าศูนย์อันนี้สำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นฉลาดจังซี่นะ
แม่น
ค่ะถึงว่าเซียนเพิ่นจะว่างหลักกะสร้างแต่เลขเพิ่นก็อาจจะอยู่ในสามตัวนี้เฮาก็บอกบ่ได้
ครับ
อาจจะเป็นห้าเจ็ด น้ำเสียมีประสบการณ์เคยเห็นเนาะก็เลยเว้าให้
ครับผม
เอฟ ซี ฟังอาจจะเป็นห้าศูนย์จังซี่แม่เฒ่า
ครับ
ค่ะอาจจะเป็นห้าหนึ่งโอ้คือสิออกดูแต่ห้าหนึ่ง บ่ไหว เอาออกอยู่นี่แต่สองสามก็ยังออกห้าหนึ่งก็สองรอบแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ห้าศูนย์ห้าเจ็ดถ้าสิแหวกแนวเพิ่นเนาะ
แม่น
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเลขมีสองคู่ค่ะ เอา งวดว่าหันเป็นเป็นรางของเพิ่นกับเขาค่ะ
ครับ
เอาสิให้บนล่างให้เบิ่งนะค่ะแคปหน้าจอนะค่ะ เอาเถอะลักลอยคือบ่คือกันบัดเนี่ยเอา
นั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นมีศูนย์อยู่
นี่เพิ่นมีศูนย์อยู่เด้ นั่นคือน้ำเชี่ยว่าเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นต้องหมุนนำ
ระวังเด้อตรงหมุนนี่
ครับหมุนนำครับผม
อืมเพิ่นยังเอาศูนย์มีอยู่อีกเอา หมุนนั่นแล้ว
เพราะว่าหลักร้อยโฟร์แมนนี่งวดว่างั้นก็เข้าเด้อครับผมถึงบ่ได้
อืม
นำเสนอสิส่ง
ของเพิ่นกับเขาคือกันเถ่า ชนกันกับของเจ้า อันหมู่พ่อแม่น เนาะ
ครับ แต่ว่าศูนย์กับห้านี่มันเป็นเลข แทนกันนี่ครับผม
แน่
เลขตัวแทนกัน
แน่เพิ่นว่าไปอีก
ระวังให้ดีครับพี่น้องเนาะ บ่หมุนก็ต้องนี่ล่ะ
เนี่ยก็คือเฮาว่าเนาะเฒ่าเนาะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจออันนี้ล่างเพิ่นผ่านแล้วเนาะว่าหั่นนี่
ครับ แม่นสามสองตรงตรง
นี่มาเบิ่งบนเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม
บ่หลายครับผม แม่น
สิหมุนคือเก่ามาเชียร์ไว้ดีเด้นี่ ลองเบิ่ง
ครับ
อาจจะหาศูนย์ก็ได้ หรือว่าเอาศูนย์หาเจ็ดไปจังซี่
ครับ
แต่แต่ผู้มัก เอฟ ซี ไปเบิ่งหลายทีอยู่แล้วเพิ่นอาจจะสลาดเนาะ
แม่น
ค่ะหรือว่า สิขาน้ำเชี่ย เพราะว่าปูยังบ่ทันมาครบค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เมื่อคืนแม่ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาไม่เห็นฉบับนี้เพิ่นว่า ลงอยู่เนาะ
ลงครับผม
ค่ะเพิ่นว่ามาเห็นตอนหลังหวยออกเพิ่นว่าโอ้ยเสียดายค่ะ เป็นครั้งแรกที่เฮ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะ คลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมคลิปต่อไป ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงน้ำเชี่ยก็จะลงอีพอเนาะ
แม่น
เข้าได้เท่า เจ้าบ่ติดเลขเด่นประกบกู ตัวร่อง
<laughs> สุดยอด
จ้ะ
รู้สึกว่าเพิ่นจะเข้าสามตัวพร้อมเนาะ
เอา
มันเสีย
บ่ บ่บ่เข้าสามตัวเท่า
โอ้เพิ่นบ่ บ่ได้เข้าสามตัว
ค่ะ
ครับ
เอาได้ไปเท่าเนี่ย
เลขล่างแม่สีนวลอันนี้รอก่อนเด้อครับผม
โทรมาเมื่อวานแม่
แม่นโทรมาเมื่อวานเพิ่นว่าโฉนดบ่ได้น่ะมาแกะเบิ่งอยู่เพิ่นนั่นท่านได้ไปค้นเบิ่งเพิ่นโทรมาเล่นนำซื่อ
เพิ่นเข้าดีอยู่เด้เฒ่าแม่แม่สีนวล
แม่น เสียแต่ว่าตกกลับไปซื่อ
อืม
อันนี้เฮาเฮาเน้นเลขแต้มให้บ่ฮะ
ค่ะ
โอ้เนาะ
เลขแต้มแอดแสงเดือนน่ะแม่น
ครับแม่น
ช่วงนี้เดินดีนะค่ะแอดแสงเดือนแต่ว่าตอนนี้ยังบ่มาค่ะ
ครับ
ตอนนี้ยังไม่มาค่ะ นี่ต่อไปก็สิพี่พออันนี้ปู่เพิ่นท่านได้มาครบเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เป็นของ ผู้ไม่ออกนามเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ค่ะ โอ้คัดกันแต่มันก็มาส้นกันเนาะเถ่าเนาะ
แม่น อาจสิตรงหมุนคือว่าล่ะครับผม
อืม
ศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ด
อยากได้แบบนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมถึงสิออกตัวกลับกะสร้างนี่ เบื้องหลักร้อยเพิ่นเบื้องหลักสิบค่ะเบื้องหลักหน่วย
ครับ
หน่อยโตนไหม
แม่น
ค่ะ
ร้อยสิบหน่วย
อันร้อยสองโตสิบสองโตหน่วยสองโตก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ ว่างให้ เอฟ ซี ถึงว่ามันจะออกตัวกลับมันก็ยังเข่าอะนะ มักอยู่แบบนี้ อ๋อค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ อ่าเลข
บน
บนค่ะ
ครับบนไม่ออกนามครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ผู้เดียวกันกับเลขล่างว่างั้นสามสอง
ค่ะ โอ้อัน เพิ่นมีหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วย
ครับ
อยากได้แบบนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ที่แม่นๆ
ครับ
ค่ะ เอาเลขบนงวดนี้เป็นงวดแรกที่เพิ่นให้น้ำเชี่ยลงเนาะ
นี่กำลังไปบนพอดีนี่
โอ้ยเมียเด้อเถอะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้มันปลูกยังได้พอกัน
แค่นี้ก็เมื่อย โอ้สมัยมักเนาะภาพวิวบรรยากาศแบบนี้เนาะ
ครับ
เพิ่นปลูกหยังน้อเนี่ย ค่ะ
นี่เป็นดอก ยังทุกอย่างดอกใหม่เนาะ
เลขว่าหลายคู่ เจ็ดอัน เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งเนาะ
ครับผม
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งสามตัวตัดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม เอามาเทียบอัน โฟร์แมน
ครับ
ค่ะ นี่แหละคนบ่ได้ออกกำลังกาย มันเป็นยังซี่
กำลังขาจักหน่อย
ค่ะ ปาดปู
ทางปูปลายความ
งามเนาะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะพาไปเบิง ของแปลกบ้านน้ำเชี่ยอีก
ครับ
เนาะ
แม่นเซอร์ไพรส์เนาะ
ค่ะ เพิ่นส่งข่าวมาให้น้ำเชี่ยแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ของแปลก น้ำเชี่ยก็บ่เคยเห็นคือกัน บ้านน้ำเชี่ยเพิ่นส่งคลิปมาให้
ครับ แม่น
ค่ะ
คอยติดตามครับผม
ค่ะ คอยติดตามเด้อค่ะ ผู้ใดเห็นผู้นั้นก็สิมีโชคมีลาภเด้อค่ะ คลิปต่อไปพุ่นละค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้สิพาขึ้นภูขึ้น ผาก่อนค่ะ
เชื่อผมชอบเป็นต้นหน้าผาบน
เดี๋ยวให้แม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ข่อย อธิษฐานกันเถอะ เอาค่ะท่านผู้ชม สิพา ไปเบิ่งข้างหลัง เขาข่อยท้ายข้างหลังพระพุทธรูปว่าหันนี่ ให้พ่อกับแม่ เอฟ ซี ข่อยอธิษฐาน
ครับ
ติดทองหลังพระ <laughs>
อืมแม่นแม่น
ค่ะ
เอา
โอ้ยข่อยย่านเถา
ทำนี่ไหม นั่นครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชม ว้า สั้นบ่ต้อง เถา ปุ่นน่ะ งามตัวละเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ